มีทีมมีทีมม้ามืดไหมทีมม้ามืดไหม
โอ้ย
ทีมมามืดทีมมามืดนี่ไหมทีมมา
อ่าผมให้ทีมม้ามืดเลยผมก่อน
อะไรนะ
ระยอง
บอยการ
เพราะใส่เสื้อไอมาเน่ อ่าพอใจยัง ระยองเป็นม้ามืด
โอ้โห
ใส่เสื้อไอมาเน่แล้วด
เหี้ยีคาดไม่ถึง
อ่าผมให้ทีมม้ามืดอีกทีมเลยเอาให้สบายใจ
ทุกวันนี้แล้ว ไม่ต้องฟันอะไรที่มันแบบว่ามองถึง
มันไม่บอก อย่าไปพันเรื่องความจริงพันเรื่องผลประโยชน์อย่างเดียวเอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้งแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดเพื่อตัวเองจะได้หน้าแล้วจะได้อยู่ในสังคมด้วยที่ว่ามีทั้งเงินทองชื่อเสียงทรัพย์สินอะไรก็ว่ากันไปนี่คือ
อ่ะ
แม่งออกระยองเฉยเลยอ่ะ
นิสัย นี่คือนิสัยของคนไทยคุณจำเอาไว้
ไอมาเน่
ก็ผมไม่ได้ว่าเอา
เสื้อใส่สบายนักเตะ
ครับครับครับ
แบบ
อืม
คือวิ่งเร็วขึ้น
อ่าไม่ วิ่งเร็วขึ้น
อืมเลยเลยขึ้น
ไม่หนัก
ไม่หนัก
ไม่หนักเพราะเสื้อคุณภาพดี
อืม ถูกอืม
เอ่อ
ระดับเขาไปสนับสนุนลีกสเปนเนี่ยได้รับการยอมรับจากลีก
อืม อืม
เป็น
ครับ
สเปนเนี่ย
แชมป์ลีกสเปน
ครับใช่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 อืมอืม
แชมป์ลีกสเปนเพราะฉะนั้นเนี่ยระยองก็จะมาฟอร์มดี
ครับครับครับแต่ผมว่าผมไม่พลังการผมไม่ได้มีผลประโยชน์ก็
ทำไม
อ่า
ทีม้ามืดถูกไหม
อ่าทีมมา
อ่าผม
อ่า
มืด
ก็ใช้พลังการคือผมไม่มีอะไรกับเขาเขาแย่งสงขลาบ้านผมไปเป็นเจ้าภาพผมก็ยังต้องให้เขาเป็นเมืองมืดคือผมไม่มีอะไรจริงๆคุณ
อ่า
ก็นะเราทำแบบนี้ไงเราถึงไม่มีงานกับเขาเนี่ย
จำไว้เลย เราไม่มีงานไงเข้าใจเปล่าผมต้องใส่เสื้อสีขาวที่ไม่สีน้ำเงินที่เป็นอินฟูเขาไงผมก็เป็นอย่างนี้ไง
อ่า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 
เออ
กาญจนบุรีผมไม่เป็นม้ามืดกาญจนบุรีแย่งเจ้าภาพสงขลาบ้านผมเป็นชัดมันก็ควรจะเจ็บปวดไม่ควรเชียร์ถูกไหม
อ่า
แต่ผมก็ต้องเชียร์เขา
ไม่รู้แต่ผมเชียร์ระยองบ้านพี่เต้
ก็ไม่ก็ไม่
เขาใส่เสื้อไอมาเน่เออดีเอาวันนี้
ก็นั่นไงก็ไม่เป็นไรไงก็จบไง
เมื่อกี้เขาได้บอกไอ้ต้องมึงนี่มันนักการเมืองชัดๆ อ่านะฮะ
นี่ก็บอกว่าอะไรก็เลยพูดเอาใจกันแน่ใครกันแน่อ่ะ
มามืดผมว่าอุทัยอ่าผมว่าอุทัย
ทำไมพี่
แบบ feel แบบต่างชาติลูกครึ่ง
อืม
แต่ผม
บรรยากาศทีมดีขึ้นอะไรเงี้ย
เหรอ ผมมองไปที่พลังการผมว่ามันทีมที่มันไม่รู้นะมันมาถึงจุด
ผมมองที่ระยอง
อ่า
มีเสกสรรลาตี
อืม
เหรอใส่เสื้ออะไรนะ
ใส่ไอมาเน่ เพราะเสื้อไอมาเน่เวลามันโดนสปอตไลท์อ่ะ
อ่า
มันไปจิ้มตาคู่ต่อสู้ เข้าใจป่ะมันแบบเป็นเสื้อที่ใส่แล้วเปล่งประกาย
เออแต่อุทัยอีกทีมหนึ่งก็น่าสนใจนะ